น้ำซาวข้าว จะเอาแต่น้ำมันนะคะ น้ำซาวข้าวใช่ น้ำมันจะเป็นสีนี้นะคะสีขุ่นๆ สวัสดีค่ะ Sara Kaset channel นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยค่ะมาใช้ปุ๋ยน้ำซาวข้าวกันนะค่ะน้ำซาวข้าวเนี้นะคะ เราใช้โดยไม่ต้องหมัก ไม่ต้องอะไรเลยนะคะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะเป็นการใช้ปุ๋ยน้ำซาวข้าวแบบเพียวๆเลยนะคะเพราะน้ำซาวข้าวมาจากการ การหมักข้าวแช่ข้าวไว้หนึ่งคืนนะคะ น้ำซาวข้าวนี้มีประโยชน์อุดมสมบูรณ์ไปด้วย วิตามินโปรตีนนะคะที่ได้จากข้าวนะคะสำหรับเป็นปุ๋ยที่พืชต้องการนะคะแล้วการการใช้ก็หาได้ง่ายมากจากในครัวเรือนเป็นน้ำที่เหลือใช้จากการแช่ข้าวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปรดใช้น้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะไปรด รดพืชผักนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่บัวกันนะคะ แล้วตักใส่บัวเนี่ย เดี๋ยวเรามีผู้ช่วยนะคะวันนี้ เราก็ตักใส่บัวรดน้ำแล้วก็เอาไปรดน้ำรดผักได้เลยนะคะ แต่น้ำซาวข้าวนี้นะคะเราต้องใช้วันต่อวันนะคะห้ามแช่ห้ามแช่ค้างคืนทิ้งไว้ค้างคืนนะคะเพราะว่าน้ำซาวข้าวจะมีกลิ่นมีกลิ่นเหม็นซึ่ง ธาตุอาหารต่างๆอาจจะหมดไปนะคะ นะคะก็เทใส่บัวให้หมดนะคะแล้วค่อยเอาไปรดน้ำนะคะ เป็นวิธีการใช้ที่ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ วิธีนี้ แค่เรามีน้ำซาวข้าวแค่นั้นนะคะ ก็สามารถใช้รดพืชผักได้เลย อันนี้ได้น่าจะได้ประมาณสองบัวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทุกคนแช่ข้าวแล้วนะคะ น้ำซาวข้าวนี้อย่าทิ้งเลยนะคะนำมาใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ ได้สองบัวพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรดน้ำผักกันนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงผัก แปลงผักสลัดนะคะ เราก็รดได้เลยนะคะ รดไปเลยนะคะ รดให้ชุ่มเลยนะคะ นะคะ ดอกไม้ก็รดได้นะคะ สามารถรดได้ใช้ปุ๋ยเดียวกันได้นะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงสลัดอีกแปลง ต้นผักชีนะคะ เพื่อให้ปุ๋ยมัน ป้ามาลดนี้ครับ ลดเลย โอเค ไปแปลง โอเค สำหรับวันนี้ Sara Kaset channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปการใช้ปุ๋ยน้ำซาวข้าวที่ได้จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่มีแร่ธาตุสารอาหารครบอุดมสมบูรณ์ที่พืชต้องการ สำหรับใครที่อยากใช้สูตรนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ แค่มีน้ำซาวข้าวอยู่ที่บ้านแล้วเหลือจากการแช่ข้าว ก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ห้ามอย่าทิ้งนะคะ เพราะต่อเพราะเรารู้แล้วว่าน้ำซาวข้าวมีประโยชน์ก็อย่าทิ้งเราเอามารดน้ำต้นไม้รดผักรดต้นไม้ได้นะคะสำหรับวันนี้ Sara Kaset channel ก็ขอจบการนำเสนอคลิปแต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากติดตามคลิปดีๆของช่อง Sara Kaset channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ